สวัสดีครับนะฮะวันนี้พบกับทีมงาน What the Fuck Channel นะฮะ
ครับผมเป้ครับ
ครับครั้งแรกนะฮะที่เราจะไปเดินเสียงตามสายงานโคโยตี้กันนะฮะ
ครั้งแรกนี่เป็น
ไม่ใช่ลายละ
การแสดงสดอะไรประมาณเนี้ยนี่นี่
งานนี้นะฮะ มันเป็นการแบบไม่ได้เตรียมตัว
สู้สาวนี่มาได้ยัง
เราไม่ได้เซ็ตเซตอะไรเลยอ่ะ
อ่า
คือแบบว่า
อะไร
ยัง
อ้าว
ไอ้ซ่าสู้
พูดไม่ถูก เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันออกสื่อ เดี๋ยวเขาจะมองเราไม่ดี ผู้ดีจอมปลอมนะฮะ ตัดออกจากนี้อย่าไปบอกเขาเออดีมากนะฮะ
ไม่ตัด
อยากจะบอกว่านะฮะ
ถ่ายเป้เป้บ้างดิ
คิดคิดถึง
นี่ครับผมเป้เป้ครับ
คิดถึงทุกคนนะฮะใน
เหรอ
channel ไม่ได้เข้าไปเลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานละนะ อยากเข้าไปแล้วแบบว่าคิดถึงอะนะ
อะไรอ่ะน้องเก้นน่ะน้องเก้นน่ะต่อสองไม่ใช่เหรอ
อ่า โอ้คิดถึงตลอดเลยคนนั้นแหละเอ้ยอะไรก็ว่ากันไปนะฮะสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ตอนเดี๋ยวเราไปถ่ายนู่นที่ต่อนะฮะ bye bye ให้คลิปแรกฮะ
อ่า โอเคครับนี่ทีมงานนะจ๊ะโอ้เยอะอยู่นะสิบกว่าคน
ทำหน้านี้ทำไมไม่อยากเลย
ตอนนี้พวกมึงทำหาเลยนะ
อ่าผมว่าความหายเลยครับกีฬากีฬา
อ่าเนี่ยสนามโอ้ยมือสั่นเลย
ทางเข้าเลย ทางกล้องทางนี้หน่อย
อ่านี่สนามกีฬานะอ่า
ครับพบกับนะฮะ
ไปครับบ๊ายบายครับ
ลุงเลิงอีกแล้ว
บ๊ายบายอะไรครับผมมึงเริ่มโอ้โห
ฮะ หลังไม่ได้เว้ย
สาวข้างหลังไม่ถ่ายสาวข้าง
อะไรเนี่ย
มึงจะอะไรกับผู้หญิงอะไร
หลัง ไม่หรอก อะไร
ไม่ไม่เห่อกันเหลือเกินนะฮะ ดูมันไม่ค่อยเห่อกันเลยจริงๆ
เป้ล่ะน่ารักอ่ะ
เออเออ มีแค่นี้เหรอตอนนี้เราเข้าสู่พื้นที่แล้วฮะ อยากจะบอกว่านี่สงครามโลกนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
อ่าสตรีสีนานครับผม
ผู้หญิงผู้หญิงอะไรลุงเลิงไม่เคยสนใจนะฮะ
อ่า
รู้เลย
เมื่อกี้ลุง
รักครอบครัวรักครอบครัว
อ่า เมื่อกี้เหมือนลุงเลิงจะบอกว่าอะไรวะ
ไม่รู้หรือ
โซ โซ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 อะไรสักอย่างเนี่ยเออ
ไม่มีให้ตายเถอะ
ตับ
เจอสาวแล้วใจเย็น
ฉันไม่เคยพูดนะคะ
อ่าเจอสาวแล้วใจเย็นๆนะพี่เขาเตือนไว้นะ
ครับ เราเหล็กดีเล็ก
พวกเราไม่ได้หื่นนะฮะเราแค่แตกตื่นต่อสิ่งที่เห็น
อ่า
ใช่
ใช่ไหมเราเราไฟอะไรเราไฟอะไร
มันซักจะคมมากนะ อ่าไปสองนาทีแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มันเสียว
ตีเซน่าตะก้าเนี่ยตีเซน่าตะก้าเนี่ยเนาะ
ไอ้ยา
เฮ้ยไอ้เฮ้ยซื้อไหนมาให้เจ้าเงี้ยของ ของอะไรให้อย่างเดียวมันมันมันมาเล่าใจอ่ะ
น้องว่าจี๊ดนะ
เฮ้ยมึงยังไม่ถ่ายเหรอ
เฮ้ยคิดได้ไง
ขี่คอกันนี่ดีกว่ากาขี่โอฮะ
จากต่อไปนี้คุณกรุณาอย่าเฟียวกันนะ
กาซื้อมือฮะขี่คอล่ะ
ลุงออกคลิปก่อนแต่ก็ประกวด
เอาลงลงลงครับลง
แต่ปากหวานด้วยปากหวานด้วยเดี๋ยววัดไม่ถูก
ๆเดี๋ยวรออาจารย์ก่อนผมไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหนกันบ้าง
อ่าการลงอ่ะ
ตลอดทำไมถ่ายที่คุณหลอย ฮะ อยู่เนี่ยตายนะ
โอ้อุตส่าห์วิ่งมาถ่าย
เขาด้วยถ่ายเขาด้วยเนี่ย
เอออันนี้ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ นี่พี่เป้
คนนำคนนำ
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเร่ง
เนี่ย
วันนี้ผมก็ไม่เล่นฮอนนะครับแต่เมื่อวานนี้ผม
ลองหาที่ยังเปิด
เป็นคนเล่นกีตาร์ให้คนนี้เองครับ
อ่า
นะฮะ ก็คือไม่รู้อ่ะคนฟังกี่คนไม่รู้อ่ะแต่มันเล่นกูอ่ะฮะ
นี่ครับผมเป้เป้ครับ
อ่าครับ
อันนี้ก็แนะนำตัวเหลือเกินเขาก็รู้มั้ง
เปิดดิเอารออาจารย์ปุรวิทย์มาก่อนอะ
ใครบอกมึงเปิด
เออคือบอกเปิดว่ารุ่นเลย
เปิด
มั่วนี่หว่า
เดี๋ยวเพิ่งเปิดดิ
พี่ถ่าย เป้เป้เป้ อาจจะมีเล่นไหม
อันนี้มีเล่นเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แบตนี่เนาะ
มาถือหน่อย
ไปกัน
ถือถ่ายไปเลย
จังหวะนี้มาแล้วไม่ได้แล้วมาดิมาดิ
อันนี้ไทยเหรอ นะฮะวันนี้พี่เป้แม่งจะพาไปหลีหญิงนะฮะพี่เป้ที่ทุกคนคิดว่าเป็นคนดีแม่งไม่มีในโลกแล้ว
ไม่มีครับ
แสงมันไม่ได้พี่
อามาดีนี่
โอเคฮะโอเคเป็นไง
นี่ครับนี่ดูสาวสีน่านเนี่ยสาวสีน่านจะเป็นอย่างนี้ครับ
เฮ้ยกล้องโฟกัสไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้
เออไม่ได้ เนี่ยสาวสีน่านที่เปเป้พูดถึงหลายคนเนี่ยเนี่ยดูนู่นนู่นไม่มีซะน้อยมันก็
นะฮะ นู่นนู่นเยอะกว่านู่นเยอะกว่า
เออนู่นนี่วะ
เฮ้ยมันเขาก็รู้หมดแล้วโอ้
ไอ้เจ๊
นะดูวันนี้เรามาดูบรรยากาศกันดีกว่าเดี๋ยวหาหามุมก่อน
ครับวันนี้ลุงเริงเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งครับ คือชอบ
แอบถ่ายนะ
แอบถ่ายนะครับ
ก็นะครับ
นี่อย่าทำแนวนอนได้ปะ
ทำไม
เดี๋ยวคลิปเป็นแนวนอนด้วยนะ
เอาเหรอ
เออนั่งดิตั้ง
จริง
เออ
กล้องดิ
สั่งสั่งสั่งอะไรสั่งอะไร
ไม่เป็นไรหรอกโอเคครับนี่คือ